สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเสี่ยโอนหน่อยนะครับ คุณโอนรถดั้มหรรษานะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้วเจ้าณาบุญ เดี๋ยวมาดูเขาใส่ช็อปยิงลมนะครับ เพิ่งมาถึงครับ เสี่ยโอนได้อะไรกินข้าวครับ
แล้วครับอิ่มแล้ว
โอ้ เห็นกล้องอิ่มเลยเนาะคุณโอนเนี่ย
ต้องดังมาก
โอ
ต้องดังอายต้องดัง
้ <laughs>
อะไรน้อยเปิดมากินข้าวไม่ได้เลย
โอ้
บายบ้อง
ครับครับเอาเลยครับ
มาครับส้มตำ
โอ้เสี่ยออด เสี่ยออด4 จานแล้วนี่
แซ่บๆทำงานไม่กินไม่คู่ไม่ตรงกับการกินเลย
เดี๋ยวจะกินต่างประเทศหน่อยได้ไหม
กินอะไรครับลุงพรต่างประเทศ
ต่างประเทศหน่อย
กันเลยเจ๊กันโมเจ๊กันเลย
นี่นะ
จิ้มเลย
อะไรต่างประเทศ
เอาฝรั่งเลยต่างประเทศ
มากับลุงพรนะครับ
ลุงพรละเพื่อละบาย
ลุงพร
มากับคู่แฝดครับ
คู่เฟสเข้ามาด้วยครับวันนี้
แพ้ไหมไทย
ดูครับ
เอาสายเขา
โอ้เข้ากล้องหน่อยดิ
คู่แฝด
เขามีฉายาว่านักซี่สายเหลี่ย
เอาคุณโอนถึงไหนแล้ว ฮะ
โอ้ยตรงไหนอยู่ตรงนี้แหละน้อง
ฮะ
มาจากฉะเชิงเทรา
เหลืออะไรอีก
เทอร์โบโก
ฮะ ตั้งแต่มาจากฉะเชิงเทราเพิ่งมาเหรอ ฮะ
โอ้โหนู่นนู่นนู่น สวยเลย
โอ้คันนู้นสวยเลยครับท่านผู้ชม
เท่าแกทำได้ก่อน
ดูครับโอ
สีใหม่แล้ว
้
เท่าแกทำได้ก่อน
อย่าลืมติดตามช่องวีระดั้มแต่งนะครับคันนู้น เจอกันปีหน้าครับ ต้องติดตามนะครับว่าจะลงราคาเท่าไหร่ครับ ต้องติดตามนะครับคันนู้น ขายแน่ครับ ปีนี้ใช้ไปก่อน ไหนช็อปยิงลมนี่ โอ้ นี่ครับหัวหน้าโอนติดตั้งแล้ว เหลืออะไรอีกนายท่าน
ทำสี
ฮะ
ถอดเอามาทำสีก่อน
ไหนใช้ได้ยัง
โอ้
ฮะ
ลื่นปืดลื่นปืดเลยใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
เดินสายเดินระบบก็จบข่าว
นี่ครับระบบสายครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูหน่อย
โอ้เราบอกไปการจะบอกเสื้อพ้อง
โอ้นี่ณาบุญนี่ขึ้นยากจริงๆเลย
ใบจานอะไรเนาะ
นี่ครับโอ้โห
ไม่มีที่ใส่มีตรงนั้นที่เดียว
มันจะสบายเกินไปมั้งเสียโอนนี่ ฮะ โอ้ต้องใส่ใบพัดใหม่ครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียโอนเตะใบพัด
หมดจงตีครับ หมดจง
<laughs> นี่ครับ
ต้องไปทำได้ก่อน
เกี่ยว เลือดนุ่นดักเฮ้ย
ฮะ คันนู้นพร้อมเกี่ยวแล้ว
นอ
โอ้เท่าแก่ทำเสร็จก่อนคุณโอนครับคุณโอนมัวแต่วิ่งส่งรถนะครับ
ยาวใจกันเนาะ คุณพรมัวแต่ผ่านไป
<laughs> อ๋อนี่ ยังไม่ได้จัดระเบียบนะครับตอนนี้เสียโอนยังนี่ยังเหลือตัวนี้ด้วยนะครับ
นี่เพิ่ม
ยังไม่จัดระเบียบครับ ติดตั้งเสร็จลองเรียบร้อยลองแล้วใช่ไหมคุณโอน
ลองแล้ว
ลองแล้วครับ แต่เหลือจัดระเบียบนะครับจัดระเบียบระบบ ให้เรียบร้อย คอเสร็จยังคอ
ยัง
ฮะคอยังไม่ได้ทำ
เชื่อมเอา
โอ้มัวแต่วิ่งส่งรถนะไม่ได้มาทำสักที
ช่างมันบอกว่าเชื่อมอยู่
เมื่อวานไม่ได้ส่งเมื่อวานมัวแต่กินเหล้า
เสียออสก็ มัวแต่
บ้านมัวแต่เอามาเลย
เมื่อแต่ ว่าจะนอนก็ไม่ได้นอนว่ะ
<laughs>
เมื่อวานมัวแต่ซอยจุไอ้เนี่ย ซอยจุและเอามาเลย
ไปช่วง มาแล้วมาบ้าน
บ้านติ๊ก อะไรติ๊ก
เออเนาะ ว่าเผ็ด ส้มตำเผ็ดจน
มือธรรมากับคู่เฟส
ได้อะไรบ้างนี่มาวันนี้ เพิ่งมาถึงหรือมั้งนี่เสียโอน
โอ้นี่เสร็จงานเดี๋ยว ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็กบ
ไหนน้ำมันเครื่องจะขาย ฮะ
ปี ไม่น่าออก
เอาไปด้วยเด้อ
200 ลิตรมา
โอ้นี่ใส่ใบเกลียวใหม่เนี่ยใบเกลียวของนายนี่ แทงอุ้ม
ก็ทอดน้ำพุเลยเนาะ
ท่อน้ำพุโอเคโอ้ ใส่ใบใหม่เลย โอ้คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งนี่
พร้อมเกี่ยว
ฮะโอ้พร้อมเกี่ยวครับ โอ้แจ๋ว
นู่นยกไอ้นั้นใส่นู่นยกไอ้นั้นใส่พร้อมเกี่ยวเลย
วนตู่วนหมู่บ้าตึกเผิดบ้าที่บ้านกี่ล็อกกันนะ
ต้องติดตามนะครับนี่คันนี้ต้องติดตามนะครับ ปีหน้าวีระลงขายนะครับ เท่าไรไม่รู้ครับต้องติดตามนะครับ
เพราะปีนี้ไม่ทันแล้วเจ้าของจะเกี่ยวเอง
ปีนี้ไม่ทันนะครับ รถปี55
นี่ต้องขับแล้ว
อ่ะต้องติดตามเอา
ต้องขับแล้ว
รับรองไม่ถึงล้าน ยกเซิร์ชเดี๋ยวยายมาเรียนยกเซิร์ช ยายเซลเซล
มันมี
กับนาบ้านมึงกี่หน่อย
ยาย
โอ้นี่ทำสีแล้วเสียโอน
เฮ้ยเตะ มันนั่งบ้าน
รองพื้นละ
แบบ
เออบ้านเราเรียน อาทิตย์เสียเมื่อไหร่กันเลย
โอ้นี่ใส่แล้วครับ ท่อแทง นี่ท่อขึ้นอุ้มครับท่อขึ้นอุ้มใส่เรียบร้อย เชื่อมโดยช่างโอนกับ <laughs> ช่างออสครับ <laughs> เรียบร้อยครับท่อขึ้นอุ้ม
เก็บ เก็บรัด รัดอะไรเก็บไปซื้อ นี่ไหน
นี่
จับเมียน
เชื่อมเองครับ ก็ พอใช้ได้ เชื่อมใช้เองไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ทำขาย อย่าไปซีเรียส ให้แต่รถเกี่ยวข้องก็พอครับ
ชื่อโอ้ยโอ้ยปรุง
ที่มาจากนาดี
สั่งมาเท่าไหร่เสี่ยโอน 2,600
ฮะ
ฮะบอกยิงลม
3,000โอ้2,700
2,700บอกยิงลมครับพร้อมครบชุดนะครับทั้งสายทั้ง
คอน
control ทั้งอะไรหมดครับสวิตช์อะไรหมดพร้อมใช้ 2,700เสี่ยโอนสั่งมานะครับ
เมื่อกี้มาจากนาดีมาดูนาบุญ
เริ่มกิโลได้เพิ่ม นาดี
เคยเยอะเลยบางท่าบ้านออกมันโพนะบ้านไหนที่เป็นอะไร
เหลือคอตัวนี้ครับ
ไอ้นู่นก็ของเราไอ้นี่ก็ของเรา
ยังไม่ทำนะครับ
เรานอนดูเขา
เสี่ยโอนจะเชื่อมเอามั้งนี่
เราหมดแล้ว
เสี่ยโอนน่าจะเชื่อมเอาครับไม่ถอดแล้วมั้ง
จะลงเกียร์
ช่วงล่างก็เรียบร้อยเหลือใบไม่กี่ใบนะครับ ก็รอ แทงอุ้มครับ
อ๋อไม่รถออก
แทงอุ้มเสร็จก็
รถกี่มาชนะไหมรถ
ตัวนี้ครับ ใส่ของใหม่ แล้วก็เก็บสี
เอ้ยเรื่องรถยี่ห้อเอ้ย รถเถอะ
บางชิ้นส่วนนะครับคุณโอน
นี่เช็คปั๊มเลย เกียร์มาได้ไหมเนี่ย
นี่อันนี้ก็
มันเดินหอบเลยเจ๊
เก็บสีตรงนี้ด้วยนะครับ
ฮัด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 
ไกลแล้ว
เรื่องที ยังเจ็บสองเราเนาะยังอยู่เดือดรถ บอลอึดตั้งเลย
ไอ้บอลตอนนู้น เอาแล้วก็เอือตู
นี่ รถสองเราตราเร่งเลยหนู
อ่ะคืบหน้าแค่นี้ครับ
นี่น้ำด้วย
เห็นเลย
ปากเกียร์กันน้ำด้วย
เดี๋ยวฝากติดตามคุณโอนด้วยนะ
สองเรา
เจ๊ป้าสโลว์อะไรเลย
ครับ ช่องคุณโอนรถดำหรรษานะครับ
ตีก็มันมาดักก็จ่ายไม่เจ้าดักตะกี้หนู
แต่ไม่เคยลงคลิปเลยในช่องนี้
เดี๋ยวดูเลย กันนะเดี๋ยวอู้
อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
เลย
ติดตามวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องสบาย
เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ
จะเอ้ย เอ้ย
แล้วก็
ตามรถเจ๊
ถ่ายรถบ้างถ่ายรถบ้างนะครับ
ตามเจ๊เลย
ตึ้งเลยไม่การบินละรอบเลย ตึ้งเลย
ชมแต่ขายรถอย่างเดียวน่าเบื่อครับลองถ่าย
บันไดน้อง ต้องรู้เจ๊
นู่นนี่นั่นบ้างนะครับ
ไอ้ดักเป็นไงหนู
คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ได้ครับเตียง